ครับคุณผู้ชม
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมต้อนรับเข้าสู่รายการชูรักชูรสกับโนนและก็พี่ภูมิค่ะนี่ทราบกันไหมคะว่าคนไทยเนี่ยมีอัตราเสียชีวิตจากโรคอ้วนสูงถึง 20,000 คนต่อปีเลยนะคะ สูงมากค่ะ
20,000 เลย ไม่น่าเชื่อนะครับแสดงว่าพฤติกรรมการกินทุกวันนี้น่าจะเปลี่ยนไป
ใช่ค่ะเขาวิจัยกันมาเลยว่าเรื่องของพฤติกรรมการบริโภคเนี่ยนะคะเปลี่ยนไปมากชอบรับประทานอาหารไขมันสูงหวานจัดเค็มจัดแล้วก็เครื่องดื่มที่มีน้ำตาลเยอะๆน้ำตาลสูงๆค่ะรวมถึงไม่ยอมออกกำลังกายกันด้วย
จริงๆแล้วการดูแลสุขภาพเนี่ยมันสำคัญมากแล้วมันก็ไม่ได้ยากเกินไปนะครับขอให้เราทานอาหารครบ5หมู่เลือกกินสิ่งที่มีประโยชน์แล้วก็ออกกำลังกายวันละนิดวันละหน่อยแค่นั้นเนี่ยสุขภาพก็ดีแล้วคุณผู้ชม
ค่ะ ใช่แล้วค่ะออกกำลังกายนอกจากจะดีต่อสุขภาพร่างกายของเราแล้ว
ครับ
สุขภาพก็ดีด้วยแล้วก็ความอ่อนเยาว์ด้วยค่ะ
วันนี้เราเจาะลึกกันครับเรื่องของน้องชายโดยเฉพาะ
น่าสนใจมากๆพลาดไม่ได้นะคะ
เพราะเรามีแฟนรักมากมีผู้ชายคนโอ้โหเดินหน้าจีบใหญ่เลยเราทำไงครับ
ครับผม ถ้าผู้หญิงเล่นด้วย
ค่ะ
เราก็จะเป็นฝ่ายไปถ้าผู้หญิงไม่เล่นด้วยเราก็ต้องเคลียร์ครับไม่รู้เรื่องก็ยาวอะครับ
อ๋อ
วัยรุ่นหลายรายเข้าใจผิดว่าถ้าโชกโชนแล้วเส้นสองสลึงจะต้องขาด มันมักจะแค่ฉีกฉีกพอไปมีเซ็กปริฉีกขาดอีกไม่กล้าที่จะมีเพศสัมพันธ์
ค่ะ ค่ะ
วิธีแก้ไขนะฮะถ้าไม่อยากขลิบก็แค่
แค่มีเธอใกล้ๆก็พอแล้ว